สวัสดีผมผู้พันเมียงปอ วันนี้ผมมาอีกแล้วหลายๆท่านคงตกใจว่าผมมาทำไม <laughs> แล้วกูมาทำไมวะเนี่ย
ผู้พาลูกเก็บผ้ายังลูก
นั่นละเสียงสวรรค์นี่เองนึกว่าใครที่ไหน <laughs> นอกจากภารกิจไก่งวงแล้วกูต้องมีภารกิจรบกับเมียอีกด้วย FC ทั้งหลาย เอาเป็นว่า ภารกิจนี้
ไงลูกเก็บผ้ายังคะ
ละ อ้าว
เก็บผ้า นะคะ ฝนจะตกพายุฤดูร้อนนะคะ นะคะเดี๋ยวเปียก
ครับ
เดี๋ยวมึงไม่มีเสื้อผ้าใส่
ค่ะ
ไปเลย กูไปทำกับข้าว
ค่ะ ค่ะโอ้ลูกกูจนเชื่องเลยเนาะ ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับว่ามนุษย์เมีย มันช่างโหดร้ายและทารุณเหลือเกินยัดนี่
อะไร
เอาอุ้ย
กูได้ยินนะมึงว่าอะไร
งามไส้แล้ว
อะไร
และอีกเวลา 5 4 3 2 1 วินาทีนี้ต่อไป รู้สึกว่า ไก่งวงก็ช่วยกูไม่ได้แล้ว พี่น้องครับ
ไงมึงกูได้ยิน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 กู
พี่น้อง กูไม่เก็บก็ได้
ไปเร็วๆ
มึงโหดจังวะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผม
เขาจะไป
ผู้พันเมียงเปาะ หลายๆท่านคงสงสัยภารกิจล่าไก่งวงจะสำเร็จไหมนะครับ เราไปดูกันได้ที่ช่องไก่งวงนะครับผมทุกวันอาทิตย์ผมจะ ออกมากวนประสาท เล่นๆนะครับผมทุกวันอาทิตย์ถ้าชอบก็ สับตะไคร้กดตะไคร้กระทืบตะไคร้ หลายตะไคร้เห็นเขามีตะไคร้ตะไคร้หรือจะเซอร์ไพรส์อะไรก็ได้ครับผมแล้วเจอกันครับผม